หงต้นสือครับ อันนี้สายพันธุ์หงต้นสือ ต้นใหญ่แล้วครับดกเหมือนกันครับ แต่ลูกใหญ่มากครับเนี่ย จะต้องมาช่วยกัน เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง มาดูใกล้ๆเลยครับ โอ้โห ดกมาก ฝรั่งมันสมบูรณ์ ออกลูกเยอะมากนะฮะ เห็นไหม จะต้องมาช่วยกัน ห่อแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยห่อได้แล้ว นี่เหมือนกันนี่ครับเนี่ย จะต้องเด็ดออกบางส่วนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ห่อ นี่เจอลมเข้าไปครับเมื่อวาน เอียงเลย อันนี้เป็นพุทรา
ที่ลุงพันธ์กำลังรดน้ำอยู่ก็คือเป็นพุทราพันธุ์พุทราน้ำอ้อยนะคะ ลูกก็จะขนาดเท่า ครึ่งหนึ่งของฝ่ามือ รสชาติก็จะหวานกรอบมากนะคะ อร่อยทีเดียว
เหลืองจะทำอันนี้
ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ของจุฑามณีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเวลาเขาออกผลแล้วจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง อันนี้มะม่วงสายพันธุ์แดงจักรพรรดินะคะ เราก็ ต้นเตี้ยนิดเดียวเราก็ได้ผลผลิตมา2ลูก นะ ก็ลูกยังไม่โตไม่เต็มที่นะคะ
ห่อไว้ก่อนครับ
อันนี้มะม่วงญี่ปุ่นนะคะ มะม่วงญี่ปุ่น ก็ออกมา
ต้องแตกต่างกัน
ต้นเตี้ยนิดเดียวออกมา3ลูกนะคะ ผลผลิต3 ลูก
ฝรั่งสายพันธุ์ทับทิมสยาม
นี้ ฝรั่งสายพันธุ์ทับทิมสยามนะคะ ใบก็จะมีสีแดง
เราจะรอดป่ะ
สีเหมือนทับทิมเลย อันนี้มะม่วงสายพันธุ์ไร้เมล็ดนะคะ ไร้เม็ด มะม่วงสายพันธุ์ไร้เม็ด ก็พอดีดูในเพจนะคะ ก็เลย สั่งมา ให้ลุงพันธุ์ได้ปลูกนะ ได้เห็นผลผลิตแล้วนะคะ ก็ ถือว่า มีผลผลิตให้ได้ชื่นชมกันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพอหลังจากนั้น เราก็จะได้มาชิมรสชาติของสายพันธุ์นี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา ให้ดูว่า เขาไร้เม็ดยังไง ตรงนี้มันเป็นอะไรคะเนี่ย
นี่แหละตัวด้วงลง
อ๋อ
ครับเดี๋ยวต้องวันนี้ต้องเอา เกลือเอาทรายมาลง นี่ฮะมันกัดจะขาดอยู่แล้ว
ต้องระวังเยอะหนามมันแหลมมาก
น้ำเยอะอันตรายอยู่ครับ
อันตราย บริเวณนี้ก็คือบริเวณโซน2ไร่นะคะ ก็จะมีอินทผลัม
ได้ก็ปลูกอินทผลัมอยู่นะครับเห็นไหมฮะอินทผลัมทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราปลูกอินทผลัมชนิดแบบเราปลูกเม็ดนะครับเราไม่ได้ใช้เนื้อเยื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้อัตราการเสี่ยงที่จะเป็นตัวผู้เนี่ยสูงมาก เราก็มีแผน2ไว้แล้วครับว่าถ้าเกิดเป็นตัวผู้ เราก็จะขุดออกเพื่อที่จะเอาต้นมะขามเทศลง นะครับแล้วก็จะเอาตัวเมียไว้ นะฮะตัวเมียก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นพันธุ์กินสดนะครับอันนี้ KL1 ครับหวานตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยครับ ยังไม่มีเม็ดก็เริ่มมีอากาศหวานแล้วครับ ทานได้เลยครับอันนี้ ก็ใช้เม็ดใช้เมล็ดนะลองดู นะครับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องครับมะลิอ่องยักษ์ครับนี่ฮะ เนี่ยแกนนะฮะเนี่ย ปล่อยก่อน อันนั้น KL1 นะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์ สีแดงนะครับอันนี้ไม่ใช่ KL1 นะสีแดง ก็ ขุดบ่อไว้อันนี้เป็นบ่อ2ในพื้นที่2ไร่ก็บ่อนี้2งานครับลึก4 เมตร ดูต้นอินทผลัมต้นนี้ครับปรากฏว่า เราก็ไม่คิดนะครับว่าจะออก ผลนะครับปรากฏว่ามันออก ก็ผสมได้แค่4ช่อ นะครับแล้วก็หายไปไม่สามารถผสมได้นะครับ8ช่อ สาเหตุที่ผสมได้เพราะว่า เกสรตัวผู้ไม่มี เกสรตัวผู้มันแห้งหมดแล้ว ที่ออกทีหลังเกสรตัวผู้ไม่ได้เก็บไว้ ครับเดี๋ยวตรงนี้ฮะเดี๋ยวจะต้อง อันเนี้ย มาดูครับ ช่อนี้ผสมครับเนี่ยผสมนะครับเดี๋ยวเราจะห่อครับ อันนี้คือห่อ อันนี้ต้องห่อนะครับผสมแล้ว ข้างบน4ช่อไม่ได้ผสมครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ ข้างล่างนี่ไม่ได้ผสมครับ4ช่อ ก็จะมีเนี่ยช่อกลางเนี่ยได้ผสม นี่คือตัวเมียออกเต็ม
ก็รอบๆริมรั้วก็จะปลูกเป็นไม้ป่านะคะ เป็นไม้พยุง
อันนี้เราปลูกไม้ป่าแซมไม้สักนะครับเห็นไหมฮะ ข้างล่างเลยครับ นี่ครับนี่เป็นไม้ป่าเป็นยางนาเป็นประดู่เป็นไม้แดงอะไรประมาณนี้ครับ ต้นประดู่นะครับนี่ประดู่ครับนี่ยางนาครับ ประดู่กับไม้มะค่า ยางนา ยางนา ตรงนี้รดน้ำประมาณ 4-5 เดือนนะครับแล้วก็ประมาณเดือนพอมันรับโตก็สามารถที่จะได้เป็นไม้ป่า ครับมันก็จะโตขึ้นเองนะครับ ง่าย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเนื้อที่ของ เนื้อที่5ไร่นะคะ ก็จะมีบ่อขนาดใหญ่ ตอนนี้ น้องปลาก็มารอ คอยที่จะกินอาหารเย็นนะ เดี๋ยวอีกสักครู่ ลุงพันธุ์ก็จะมาให้อาหาร นี่นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ จะให้อาหารปลานะเขาก็จะมาคอย ลุงพันธุ์ให้อาหารอยู่ที่ ริมบ่อ นะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เห็นเป็นเวิ้งเข้ามานี่ก็คือเป็นฝีมือของน้องห่าน นะที่ ทำให้ขอบบ่อเสียหาย โดยรอบเลย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ในการรดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลา ก็ สิ้นสุดลงนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณ ผู้ที่ติดตาม นะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะครับ ลุงพันธุ์เพิ่งที่จะเริ่มมาทำคลิปใหม่นะฮะ ก็ช่วยขอฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ ขอแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ